ทำไมโรงหนังในประเทศไทยถึงมีแค่ SF และ Major ทุกคนในประเทศไทยคงไม่มีใครไม่เคยได้ยินเจ้าโรงหนังยักษ์ใหญ่อย่าง SF และ Major ค่ะ ว่าแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยมีแค่ สอง ชื่อนี้หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วทั่วโลกมีโรงหนังอยู่เพียงไม่กี่เจ้า วันนี้ The Founder Recipe จะพาคุณมาหาคำตอบเปิดมุมมองธุรกิจกับเรื่องของโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยกันค่ะ
Welcome to Full Plan. This is The Founder Recipe. อาหารสมองเพิ่มมุมมองธุรกิจ
จะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปในอดีตนะคะ ภาพของโรงภาพยนตร์ค่ะ ที่เป็น stand alone หรือว่าตั้งอยู่ตระการตาในย่านชุมชนนะคะ แล้วก็มีผู้คนเนี่ยหลากหลายแวะเวียนเปลี่ยนผ่านกันเข้ามานะคะ ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ หลายคนเนี่ยคงคุ้นเคยกับภาพนี้นะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ทุกอย่างก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ โรงหนังเหล่านั้นค่อยๆหายไปค่ะ ตอนนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันหายไป ต้องบอกว่าในเวลาเดียวกันนะคะ ในขณะที่โรงหนังเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆเลือนหายไป มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นค่ะ นั่นก็คือโรงภาพยนตร์รุ่นใหม่ถือกำเนิดขึ้นนะคะ พร้อมเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมไปตลอดกาล อย่าง SF Cinema และ Major Cineplex ค่ะ ก็ได้ก้าวเข้ามาครองตลาดนะคะ ด้วยกลยุทธ์แล้วก็วิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใคร พวกเขาไม่เพียงสร้างแค่โรงหนังค่ะ แต่ยังสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับคนไทยนะคะ ตั้งแต่การเปิดตัว IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ รวมไปถึงการจับมือกับศูนย์การค้ารายใหญ่เพื่อสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ แต่เบื้องหลังความสำเร็จไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะ มันเต็มไปด้วยการต่อสู้ ทั้งในด้านการแข่งขันระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่ และการต่อรองที่ซับซ้อนกับค่ายหนังรายใหญ่ของโลกอะนะคะ ความสัมพันธ์กับห้างสรรพสินค้าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน การตั้งกลยุทธ์ราคาตั๋วที่ดูเหมือนที่จะถูกเรียบง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยแฝงไปด้วยจิตวิทยาค่ะ รวมไปถึงการปรับตัวของธุรกิจในยุคที่มีความบันเทิงที่ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในโรงภาพยนตร์ เพราะวงการภาพยนตร์ของไทยไม่ได้มีเพียงแค่จอขนาดใหญ่ค่ะ แต่เปลี่ยนไปด้วยเกมธุรกิจและกลยุทธ์ที่มีความซับซ้อน อันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่าโรงหนัง Stand Alone เนี่ยทำไมถึงหายไป ต้องขอเล่านะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าวันเวลาผ่านไปค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคอย่างเราก็เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะยุคนี้นะคะ เปลี่ยนไวมากๆเลยค่ะ โรงหนัง Stand Alone ที่เคยโด่งดังในยุคก่อนนะคะ กลายเป็นของเฉพาะทางที่เกินไปในสายตาคนยุคนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราเนี่ยออกนอกบ้านก็ไม่ได้อยากเพียงแค่ดูหนังใช่ไหมคะ เราอยากมีกิจกรรมหลายอย่างเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยถัดมาก็คือเรื่องของการพัฒนาเมืองนะคะ ต้องบอกว่าการพัฒนาเมืองเนี่ยมีมูลค่า มากกว่าเพียงแค่โรงหนังค่ะ คิดภาพดูนะ สมมติเราจะตั้งห้างสรรพสินค้านะคะ ที่อยู่ในเมือง พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหลายอย่างมากเลย มันจะมี traffic เกิดขึ้น มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดธุรกิจมากมาย แต่ถ้ามันเป็นเพียงแค่โรงหนังนะคะ อาจจะไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่นั้นเท่าไหร่ค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือเรื่องของการมาของสตรีมมิ่งซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของโรงหนังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Amazon Prime นะคะ เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้คงมีโอกาสสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ไม่แพลตฟอร์มใดก็แพลตฟอร์มหนึ่งใช่ไหมคะ การมาของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งค่ะ ต้องบอกว่าทำให้พฤติกรรมผู้ชมเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็ใครๆก็เลือกดูหนังจากบ้านได้ ในราคาที่คุ้มค่ากว่าค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม สำคัญที่สุดคือเลือกดูหนังตอนไหนก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นปัจจัยมากๆ นั่นคือเรื่องของเศรษฐศาสตร์โรงหนังค่ะ รายได้น้อยแต่ค่าใช้จ่ายเยอะ เป็นสิ่งที่ไม่น่าลงทุนเลยว่าไหมคะ รู้ไหมว่าการเปิดโรงหนัง Standalone เนี่ยจริงๆแล้วมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าที่ดินในทำเลดีๆ ค่าไฟที่ใช้ฉายหนัง ค่าแรงพนักงาน ไปจนถึงค่าบำรุงรักษาอาคารค่ะ โรงหนังเดี่ยวเนี่ยไม่สามารถแชร์ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เหมือนโรงหนังในห้างได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าในห้างเนี่ยเขาจะมีทั้งระบบรักษาความปลอดภัย ระบบสาธารณูปโภคที่ใช้ร่วมกันได้ ทำให้ต้นทุนที่อยู่ในห้างเนี่ยต่ำกว่าโรงหนัง Standalone อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เอส เอฟ และ Major พลิกโฉมธุรกิจในวงการอุตสาหกรรมนี้ด้วยกลยุทธ์อะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ต้องบอกว่าเขาผสานโรงภาพยนตร์เข้ากับศูนย์การค้า หรือที่เรียกว่า Cinema in Shopping Malls ค่ะ หนึ่งในกลยุทธ์ที่ เอส เอฟ Cinema นะคะ รวมถึง Major Cineplex ทำเนี่ย นั่นก็คือการปรับตัวให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ เขาเริ่มต้นการตั้งโรงภาพยนตร์ในศูนย์การค้านะคะ แทนที่จะตั้งโรงหนัง Standalone โรงหนังในศูนย์การค้าค่ะ จึงเป็นจุดที่ดึงดูดผู้ชมได้ดีมากขึ้น เนื่องจากผู้คนนะคะสามารถทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยควบคู่ไปกับการช้อปปิ้งกินอาหารพบปะเพื่อนฝูง แล้วก็ชมภาพยนตร์ค่ะ แนวทางนี้นะคะช่วยตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคแบบครบวงจรค่ะ สร้างเสริมประสบการณ์ใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่มองหากิจกรรมที่หลากหลายให้ครบจบในที่เดียว กลยุทธ์ต่อมาคือการยกระดับประสบการณ์การชมภาพยนตร์แบบพรีเมียมค่ะ เอส เอฟ แล้วก็ Major เนี่ยต่างมุ่งเน้นการสร้างความแตกต่างนะคะ เขานำเสนอประสบการณ์การชมภาพยนตร์ที่เหนือชั้นผ่านโรงภาพยนตร์แบบพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็น IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ Dolby Atmos ค่ะ หรือภาพเสียงที่มีคุณภาพ รวมถึงการเปิดตัวโรงหนัง วี ไอ พี ที่เน้นความสะดวกสบาย แล้วก็บริการพิเศษค่ะ อย่าง Major Cineplex ค่ะ เปิดตัวโรงภาพยนตร์ที่นั่งแบบ Luxury Seating นะคะ ใน Paragon Cineplex ค่ะ อย่างเช่น Eon Theater ที่มีเก้าอี้ปรับเอนนอนได้ มีระบบเสียงส่วนตัวและบริการเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มถึงที่นั่ง ในขณะที่ SF ค่ะพัฒนาประสบการณ์แบบ Gold Class Cinema ด้วยเก้าอี้ปรับเอนสุดหรู พร้อมบริการส่วนตัวในบรรยากาศที่เงียบสงบ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะ คือการนำระบบดิจิทัลมาใช้ หรือ Digital Transformation ทั้งสองเครือปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลค่ะ โดยการนำเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ของลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจองตั๋วออนไลน์ค่ะ ทั้ง SF และ Major นะคะพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกที่นั่ง จองตั๋วล่วงหน้าได้ พร้อมระบบการชำระเงินออนไลน์ที่ปลอดภัยและรวดเร็ว สิ่งต่อมาน่าสนใจมากนั่นคือเรื่องของโปรแกรมการสะสมคะแนนค่ะ Major Cineplex เปิดตัว MGen นะคะที่มอบสิทธิพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าตั๋วและเครื่องดื่ม ในขณะที่ SF ค่ะมีโปรแกรม SF Plus ให้สิทธิประโยชน์ที่ใกล้เคียงกัน ระบบจ่ายเงินแบบไร้สัมผัสค่ะ โรงภาพยนตร์ทั้งสองแห่งรองรับการชำระเงินผ่าน e-wallet และแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Rabbit Line Pay หรือ True Money Wallet ไปกันที่การขยายประสบการณ์ด้านไลฟ์สไตล์ค่ะ หรือว่า Lifestyle Integration เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่า SF แล้วก็ Major เนี่ยไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่การเป็นโรงภาพยนตร์ค่ะ แต่ยังพยายามรวบรวมตัวเองเข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค อย่างเช่นการจัดกิจกรรมพิเศษค่ะ การฉายหนังรอบพิเศษกับแฟนคลับภาพยนตร์ การจัดกิจกรรมเปิดตัวหนังใหม่อย่าง Movie Premiere นะคะ หรือจะมีการจัดเวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์นั้นๆด้วย และก็ยังมีพื้นที่เพื่อการสังสรรค์แล้วก็พักผ่อนนะคะ อย่างเช่น Major Cineplex Icon สยามค่ะ เขาจะมี Sky Lounge ที่สามารถให้ผู้ชมเนี่ยมาดื่มด่ำกับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนหรือหลังชมภาพยนตร์ได้ด้วยนะคะ ในขณะที่ SF Cinema ในบางสาขานะคะ อย่างเช่น Central World ค่ะ มีพื้นที่ Co-working Space สำหรับคนรุ่นใหม่ให้มานั่งรวมตัวกันทำงานได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งกลยุทธ์นั่นก็คือการสร้างพันธมิตรธุรกิจนะคะ ร่วมกันกับแบรนด์อื่นๆค่ะ อย่างเช่น SF แล้วก็ Major นะคะ ให้กลยุทธ์การจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจเพื่อสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมมือกันกับสตูดิโอภาพยนตร์ เป็นการเปิดตัวภาพยนตร์รอบพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Disney หรือว่า Universal นะคะ ที่ดึงดูดกลุ่มแฟนคลับ แล้วก็กระตุ้นยอดขายตั๋วได้เยอะมาก สิ่งต่อมาคือความร่วมมือกับแบรนด์สินค้าค่ะ อย่างเช่นการโปรโมทสินค้าเมนูพิเศษในโรงภาพยนตร์ หรือการจัดแคมเปญร่วมกับร้านค้าในศูนย์การค้า อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือการขยายสาขานะคะ สู่เมืองหลักแล้วก็เมืองรองในต่างจังหวัดค่ะ ทาง SF แล้วก็ Major นะคะ ไม่ได้จำกัดธุรกิจของตนเนี่ยอยู่แค่ในกรุงเทพเท่านั้น แต่ก็ยังขยายสาขาไปยังเมืองรองต่างๆนะคะ โดยเน้นเปิดสาขาในศูนย์การค้าขนาดใหญ่ค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น Major Cineplex ใน Central Plaza เชียงราย หรือจะเห็น SF Cinema ใน Central นครราชสีมา ย้อนหลังกลับไปนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปดูจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของ Major Cineplex ค่ะ กับบุคคลคนนี้นั่นก็คือคุณวิชาภูลวรลักษณ์ และวิสัยที่เปลี่ยนวงการภาพยนตร์ไทย ในปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบแปด คุณวิชาภูลวรลักษณ์ค่ะ ได้ก่อตั้ง Major Cineplex นะคะ และเป็นการรวมโรงภาพยนตร์หลายโรงที่ทำให้ Major กลายเป็นจุดหมายที่ไม่ใช่แค่การชมภาพยนตร์ค่ะ แต่ยังเป็นสถานที่ไลฟ์สไตล์ครบวงจร เขาผสานโรงภาพยนตร์ร้านอาหารแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งเข้าไว้ด้วยกันค่ะ และคุณวิชาเองได้นำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวโรงภาพยนตร์ IMAX แห่งแรกในประเทศไทยที่ Paragon Cineplex ค่ะ เขามีการเปิดตัวจอขนาดใหญ่ ระบบเสียงคุณภาพ แล้วก็การลงทุนในเทคโนโลยีที่ไม่เพียงเพิ่มมูลค่าของตั๋วนะคะ แต่เขาสร้างมาตรฐานใหม่ในประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ค่ะ การเปลี่ยนโรงภาพยนตร์เข้าสู่ยุคดิจิทัลนะคะ ก็มีการฉายระบบดิจิทัลโปรเจคเตอร์ทำให้ไม่ต้องใช้ฟิล์มจากภาพยนตร์แบบดั้งเดิมแล้วนะคะ ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่คุณวิชามีนะคะ ก็คือการเข้าใจแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคและที่สำคัญเขาปรับตัวเก่งมากๆค่ะ ช่วงที่ผ่านมาหลายคนคงเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะธุรกิจโรงภาพยนตร์ เขามีโอกาสนะคะที่ได้ปรับตัวหลายอย่างมาก อย่างเช่นการขายหุ้นในบริษัทสยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็นำเงินมาใช้ขยายธุรกิจหลักอะนะคะ การตัดสินใจนี้เนี่ยอาจจะเกิดในช่วงที่ตลาดผันผวน แต่เขาสามารถปิดดีลในราคาที่ดีถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทค่ะ และเขายังมีการเปิดตัวธุรกิจเสริมนะคะ อย่างเช่นการจำหน่ายป๊อปคอร์นนอกโรงภาพยนตร์ การสร้างหนังไทย เช่น อีเรียมซิ่งค่ะ ซึ่งสร้างรายได้กว่า สองร้อย ล้านบาท ในช่วงที่โรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่ประสบปัญหา เรามาดูปรัชญาแล้วก็วิสัยทัศน์ที่พาเขาไปสู่ความสำเร็จกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ การสร้างประสบการณ์ที่เหนือระดับก็จะเห็นได้แล้วนะคะว่าเขามีตัวเลือกที่หลากหลายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะ สิ่งต่อมาคือการปรับตัวอย่างยืดหยุ่นนะคะ แม้จะเผชิญกับวิกฤตหลายครั้งแต่ เอส เอฟ เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะคะ และเขามีความเชื่อมั่นในเรื่องของวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องของสตรีมมิ่งเข้ามาแทนที่ก็ตาม แต่วันนี้คุณวิชาเชื่อว่าโรงภาพยนตร์จะเป็นส่วนสำคัญของการเพิ่มความบันเทิงในระยะยาว โดยเขากล่าวว่าแพลตฟอร์มออนไลน์อาจเปลี่ยนวิธีการชมภาพยนตร์ที่บ้าน แต่ไม่สามารถทดแทนประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ได้ค่ะย้อนกลับไปเรื่องของการบริหารแบบครอบครัวอย่าง เอส เอฟ ค่ะ จนเป็นการสืบทอดและพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะคะ จุดเริ่มต้นความฝันของผู้ก่อตั้งนะคะ เริ่มต้นจากคุณสมานทองร่มโพค่ะ อดีตข้าราชการที่ลาออกมานะคะ เพื่อสร้างโรงภาพยนตร์ในจังหวัดตราดในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ภายใต้ชื่อสีตราดาม่าค่ะ แม้ในช่วงแรกค่ะจะเป็นเพียงแค่โรงหนังแบบ stand alone ค่ะ แต่ด้วยเรื่องของการบริหาร การบริการแล้วก็ความใส่ใจลูกค้านะคะ ทำให้มีคนกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากคุณสมานเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ คุณสุวัฒน์ทองร่มโพ ลูกชายคนโตวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีค่ะ ต้องลุกขึ้นมาบริหารและเดินหน้าต่อกับการรับผิดชอบธุรกิจโรงภาพยนตร์ของครอบครัว ด้วยพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตนะคะ ความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยทำให้ธุรกิจขยายตัวจากจังหวัดตราดไปสู่จังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเข้าสู่ระบบ Multiplex นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ โรงภาพยนตร์ในเมืองไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการเข้าระบบโรงภาพยนตร์ Multiplex นะคะ คุณสุวัฒน์เนี่ยมองเห็นแนวโน้มของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป เขาตัดสินใจลงทุนมากกว่า หกร้อย ล้านบาท ในการสร้าง เอส เอฟ Cinema City ค่ะ สาขาแรกคือ เอ็ม บี เค Center นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขาใช้แนวคิด One Floor Entertainment ค่ะ รวมโรงหนังร้านอาหารแล้วก็โบว์ลิ่งไว้ในพื้นที่เดียวเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ช่วยให้ เอส เอฟ สร้างจุดเด่น แล้วก็สามารถแข่งขันกับผู้แข่งขันรายใหญ่ได้อย่าง Major Cineplex ค่ะถัดมาค่ะก็จะมีการส่งต่อให้กับทายาทรุ่นที่สองนะคะ กับทายาทของทองร่มโพค่ะ อย่างคุณพานุวัฒน์ทองร่มโพและคุณพิมพ์สิริทองร่มโพ คุณพานุวัฒน์ทองร่มโพหรือว่าคุณบอสนะคะ เริ่มต้นทำงานในธุรกิจครอบครัวจากตำแหน่งพนักงานขายตั๋วเลยค่ะ เพื่อเรียนรู้ระบบงานจากพื้นฐานก่อนจะก้าวมาเป็น Chief Technical Officer หรือการเป็น ซี ที โอ ค่ะ เขามุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ รวมถึงการตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงนะคะ การพัฒนาแอปพลิเคชันที่ทำให้ผู้ชมสามารถจองตั๋วแล้วก็เข้าชมภาพยนตร์ได้อย่างสะดวกสบาย คุณพิมพ์สิริทองร่มโพหรือคุณมิ้นท์ค่ะ เข้ามามีบทบาทเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของ เอส เอฟ นะคะ ในการสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ เอส เอฟ ค่ะ เธอเน้นการส่งมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับ อย่างเช่นโรงภาพยนตร์ The Best Cinema by Omaxe นะคะ หรือ Sigma Cine Stadium และ เอ็น ที First Class Cinema ค่ะ เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้ากลุ่มพรีเมียมและกลุ่มครอบครัวแนวคิดการบริหารที่โดดเด่นมากเลยก็คือเริ่มต้นจากพื้นฐานค่ะ ก็จะเห็นว่าทายาทรุ่นใหม่ของ เอส เอฟ ค่ะ เริ่มทำงานตั้งแต่ตำแหน่งระดับล่าง เริ่มต้นตั้งแต่การเป็นพนักงานขายตั๋วเพื่อเข้าใจระบบการทำงานแล้วก็ปัญหาหน้างานค่ะ วิธีนี้ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและการยอมรับจากพนักงานอีกด้วยนะคะ สิ่งต่อมาคือการให้ความสำคัญกับคนค่ะ ทั้งคุณสุวัฒน์แล้วก็คุณพานุวัฒน์ค่ะ เน้นว่าพนักงานคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุด บริษัทไม่มีนโยบายปลดพนักงานแม้ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งช่วยสร้างฐานความผูกพันแล้วก็ความเชื่อมั่นในองค์กรค่ะ ถัดมาคือการปรับตัวและนวัตกรรมค่ะ เอส เอฟ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ คือการนำเลเซอร์โปรเจคเตอร์มาใช้แทนหลอดไฟซีนอน เพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มคุณภาพการฉาย และการใช้ เอ ไอ ในระบบจองตั๋วด้วย สุดท้ายคือการสร้างประสบการณ์เฉพาะตัวนะคะ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เนี่ยเน้นการมอบประสบการณ์ที่หลากหลายและเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็น Live Viewing Drive-in Cinema และโรงภาพยนตร์แบบพรีเมียม เรามาดูเรื่องราวที่น่าสนใจคือรายได้รวมและกำไรสุทธิของ เอส เอฟ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท แต่ขาดทุนอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้รวม แปดพันสามร้อยสิบหก ล้านบาท ขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ จ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้าน และกลับขึ้นมามีกำไรสุทธิที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบห้า ล้านบาท ได้กำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสิบ ล้านบาท และ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้าน และได้รับกำไรสุทธิที่ สามสิบสามจุดสองหก ล้านบาท และเรามาดูรายได้รวมและกำไรสุทธิของ Major ตามปีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้รวมที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท อยู่ที่การขาดทุน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้รวมอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ล้าน และมีกำไรสุทธิที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้รวมที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้าน กำไรสุทธิ สองร้อยห้าสิบสอง ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายได้รวม แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้าน กำไรสุทธิ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ล้าน และ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายได้รวมที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้าน กำไรสุทธิ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านค่ะ เรามาถอดบทเรียนเจ้าของธุรกิจจากเรื่องนี้กันค่ะ สิ่งแรกคือการสร้างมูลค่าหรือเพิ่มมูลค่านะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเงินที่จ่ายไปราคาที่สูงขึ้นคุ้มค่ากับประสบการณ์และความแตกต่างที่ได้รับกลับมาค่ะ สิ่งต่อมาคือการใช้จิตวิทยาราคานะคะ การจ่ายเงินที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็มีการเลือกหลายระดับ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขามีทางเลือกและพร้อมจะจ่ายกับราคาที่คุ้มค่าแล้วก็พรีเมียมที่สุด สุดท้ายคือความแตกต่างที่จับต้องได้ค่ะ ธุรกิจที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ทำให้ลูกค้ายินดีแล้วก็เต็มใจที่จะจ่ายแม้จะในราคาที่สูงกว่า มองผิวเผินเหมือนเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการฉายภาพยนตร์ ขายโรงหนัง ขายป๊อปคอร์น แต่จริงๆแล้วนะคะ ในนั้นเนี่ยเปี่ยมไปด้วยวิสัยทัศน์อุดมการณ์ การปรับเกม การปรับกลยุทธ์ต่างๆนะคะ และการเผชิญความท้าทาย และที่สำคัญเขาผ่านมาได้ แม้จะในจุดวิกฤตที่สุดอย่างการปิดโรงหนังนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ยังทำให้เขากลับมาผงาดและสามารถสร้างกำไรเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มินก็เชื่อว่าหลายๆธุรกิจในตอนนี้นะคะ คงเรียนรู้ไปกับพวกเราค่ะ และที่สำคัญทุกการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การเติบโตที่ดีขึ้นเสมอนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ The Founder Recipe ค่ะ ถอดบทเรียนธุรกิจที่จะทำให้คุณนะคะ ไม่พลาดในทุกเรื่องราว และในปีนี้ปล่อยให้เราย่อยและสรุปทุกเรื่องให้ฟัง ให้คุณมีเวลาได้โฟกัสธุรกิจของคุณได้อย่างเต็มที่ อี พี หน้ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ แล้วรวมไปถึงเรื่องราวของอะไรจะมาเป็นบทเรียนให้เราได้ถอดบทเรียนกันบ้าง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ค่ะ กับ The Founder Recipe วันนี้มิ้นลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Full Plan. This is The Founder Recipe. อาหารสมองเพิ่มมุมมองธุรกิจ.